ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องมาได้กินข้าวกับเจี๊ยบสาวบ้านนา channel มาเด้อจ้าตำบักหุ่งพี่น้อง อันนี้ขัวกุ้ง กุ้งฝอย น้ำไห้น้ำทงน้ำทาเขานี่แหละจ้าอันนี้แคบหมู พี่น้องเคยกินบ่ออมน่องวัวจ้าจ้าออมน่องวัวเด้อจ้ามาเด้อจ้าตำบักหุ่งอืมก็กรอบ อะปุ้ยห้ามไม่ได้กินเนาะจ้ะห่านพาพัง มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้องออมน่องวัวจ้ะออมน่องวัวมาเด้อพี่น้องมะเขือกับพลอยพลอยตำบักหุ่งกุ้งฝอยจ้ะอยู่ทงน้ำมาล้มเลยจ้ะมันนี่เป็นเอาเอามันนอนห้อน อืม มากินข้าวอยุทงคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ว่ามีลม ออมหน่องวะ
ไปบ่แข็งใหม่นะ
อืม พี่น้องกินข้าวเป็นเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้ะ แซ่บแซ่บ ตำเองจ้ะพี่น้อง ออมหน่องว่าก็แซ่บจ้ะ กุ้งฝอย แคบหมูกรอบกรอบ คุยเอาเลยนะจ๊ะเนาะ แข่งเขียน ออมหนองวัว
The Bluetooth device is ready to pair.
จ้ะ พี่น้อง มันเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วละจ้า พี่น้องจะลืมนะจ้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบสาวบ้านนา channel กดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ ขอบคุณนะจ้าที่มารับชมคลิปอย่าลืมนะให้กำลังใจได้จ้า ขอบคุณนะจ้าสวัสดีจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง